สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ก็ มีรถมานำเสนอนะครับเป็นรถไถคูโบต้านะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ คันนี้เลยนะครับ เป็นรถผมเองนะครับคันนี้ เป็นรถของผมเองนะครับ อยากจะเปลี่ยนขนาดนะครับ ให้มันเล็กลงนะครับก็เลยจะปล่อยคันนี้ออกนะครับ เพราะว่างานทุกวันมันมีแต่งานไถกับงานตีดินนะครับงานดันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ คันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ดันนะครับ ใช้งานน้อยนะครับส่วนมากก็เอาไว้ไถแต่นานะครับ ก็เลยอยากจะปล่อยออกนะครับอยากได้ขนาดที่มันเล็กลงมาหน่อยนะครับ คันนี้ผมขอเปิดไว้ที่สี่สิบแปดนะครับ หรือว่า สี่แสนแปดหมื่น นะครับ สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็จะมีนี่นะครับด้านหน้านะครับ ผานอีกสองตัวนะครับ จะเป็นผานบุกเบิกกับผานพรวนนะครับ แล้วก็มีโรตารี่อีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ผมพ่วงบุกเบิกอยู่นะครับพอดีเพิ่งวิ่งไปเอานะครับมันอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ผานพรวนกับโรตารี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ถ้าไม่เอาอุปกรณ์ชิ้นไหนก็สามารถปรับราคาลดลงได้นะครับ ก็คือราคานี้ผมจะแถมอุปกรณ์ให้ทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับ อ๋อนี่นะครับก็เป็น ผานพรวนนะครับ ดี เอช สองหกหก เจ นะครับ เป็นผาน หกนะครับผานหกนะตัวนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนใบปีที่แล้วนะครับ เนี่ย เปลี่ยนเป็นยี่สิบสี่นิ้วนะครับ หกใบนะครับ เป็นผานโครงตราช้างนะครับ ใช้งานแค่ฤดูเดียวนะครับเปลี่ยนเสร็จก็ไถได้ฤดูเดียวนะครับ ผานพรวนก็คือตัวนี้นะครับผานหกนะครับ พร้อมใช้งานนะครับอันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งไปไถสวนมาก็เอามาถอดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็โรตารี่นะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ โรตารี่จะเป็นของ เค เอ็ม ที นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูใบครับเหลือๆเลยนะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนแล้วก็ใช้งานได้สองฤดูนะครับ ใบยังเหลือเต็มเลยนะครับ ความยาวประมาณสองเมตรกว่านะครับตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับที่จะแถมให้เลยนะครับ หรือว่าไม่ต้องการชิ้นไหนนะครับสามารถคุยกันได้นะครับ ปรับลดราคาลงได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่จะได้พร้อมนะครับในราคานี้นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นรถปีห้าหนึ่งนะครับซื้อมาตอนปีห้าหนึ่งนะครับ รถเดิมๆนะครับเดิมทั้งคันนะครับ เนี่ย รถพร้อมใช้งานเลยไม่มีปัญหานะครับใช้ได้ปกตินะครับ เครื่องแห้งๆนะครับไม่เคยแกะนะครับ ปีที่แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับเนี่ยปั๊มน้ำก็เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ไดชาร์จนะครับ แต่ในส่วนของตัวเครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปปีที่แล้วนะครับผมก็ ทำหมดเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเปลี่ยนซีลล้อหน้านะครับดุมหน้าสองข้างนะครับ เปลี่ยนซีลเป็นลูกปืนนะครับ แห้งๆเลยครับไม่มีรั่วนะครับไม่มีซึมนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ชั่วโมงการใช้งานก็ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้งานน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ปกติทุกอย่างนะครับใช้ได้ปกตินะครับ น้ำมันไฮดรอลิกกรองไฮดรอลิกนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก่อนลงงานพอไถนาเสร็จก็จอดไว้เลยนะครับไม่ได้ใช้อะไรต่อนะครับ ใช้งานแค่ไถนานะครับ ดูสภาพนะครับพื้นไม่มีผุนะครับ ผ้ารองพื้นก็อยู่นะครับ อันนี้ผมถอดล้างนะครับ ดูพื้นนะครับก็ ไม่มีผุนะครับ นี่ครับเครื่อง แห้งนะครับข้างหลังก็ ไม่มีเยิ้มนะครับแห้งๆเลยนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมนะครับ ตัวนี้ถอดออกนะครับผานตัวนี้ซื้อมาก็แทบจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นผานบุกเบิกนะครับ แถวบ้านผมมันไม่มีป่าให้บุกเบิกนะครับไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมนะครับทีแรกเนี่ย อันนี้ก็ถอดใบหน้าออกนะครับแต่ใบอยู่นี่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าจะเอาไปยกร่องมันนะครับ ก็เลยถอดออกใบหนึ่งก็ไม่ work เท่าไหร่นะครับเอาไปยกร่องนะครับ ขี้เมานะครับตัวนี้ของมันจะเอาไปใส่กับผานพรวนนะครับ เพราะว่าไอ้ผานตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อันนี้ก็เลยถอดไปเปลี่ยนกับผานพรวนนะครับอันนี้ของผานพรวนมันหมดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนกันนะครับ นี่นะครับเป็นของตราช้างเลยนะครับ ซื้อมา ใช้งานแค่นิดเดียวนะครับไม่ได้ใช้เลยตัวนี้ นะครับเอาดูตัวรถนะครับ สภาพสวยนะครับเดิมๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับความร้อนไม่ขึ้นนะครับน้ำไม่ดันนะครับ ขับทั้งวันความร้อนก็อยู่แค่ประมาณไม่ถึงครึ่งนะครับ นี่นะครับไดเพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วนะครับ ไดชาร์จนะครับใครที่ได้ดูคลิปผมนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนที่ผมซ่อมตอนที่ผมทำงานนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนปั๊มน้ำกับไดนะครับตรงนี้ แบตเตอรี่นะครับผมก็ได้ทำแท่นวางตรงนี้นะครับเพราะว่าแบตผมว่างงานนะครับจากหน้าเกี่ยวนะครับก็จะเหลือแบตสีโลกนะครับของรถเทรลเลอร์กับรถเกี่ยวนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ นะก็เลยถอดมาทำแท่นใหม่นะครับใส่แบตรถเกี่ยวนะครับ หรือว่าอยากจะมาใส่ที่เดิมก็ได้นะครับเนี่ยที่เดิมก็ยังอยู่นะครับ ที่เดิมมัน ใส่ยากนะครับมันต้องถอดกรองนะครับแล้วก็วางแบตไปนะครับ ผมก็เลยทำแท่นวางแบตขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะครับอยากใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับใส่ ที่ใหม่ก็ได้นะครับ ดูโครงใบดันนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ก็ สภาพเดิมๆเลยนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ ครอบคืนนะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับใส่ครอบคืนใส่กรองคืนนะครับ ก็เดิมๆเลยครับ นี่นะครับ ให้ดูรวมๆนะครับตอนนี้ตำหนิก็จะมีหลังคาแตกนะครับ แล้วก็เบาะขาดนะครับ สายคันเร่งมือขาดนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับที่ที่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับเนี่ยหลังคาแตกนะครับเบาะนะครับ เบาะก็ใช้งานมานานนะครับมันก็เลย สึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับ สายคันเร่งมือขาดนะครับนอกนั้นก็ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับปกติเลยนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ผ่านครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ นี่ครับ เครื่องนิ่มครับเสียงนิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูระบบไฟนะครับเตร ดังนะครับ ไฟหน้า ไฟฉุกเฉินครับ นี่นะครับไฟ ติดนะครับ อันนี้นะครับไฟ สปอตไลท์ สปอตไลท์ติดอยู่หลอดหนึ่งนะครับฝั่งนี้หลอดน่าจะขาดนะครับ ไฟรีอันนี้หลอดน่าจะขาดนะครับฝั่งนี้นะครับไฟสีแดงนะครับ ก็ใช้งานได้หมดนะครับ ไม่มีไอนะครับ ผานก็ ใบดันก็ไม่มีหลวมนะครับ แน่นๆเลยครับเนี่ย ครับอันนี้ก็ เป็นยางปูพื้นนะครับนี่นะสภาพก็ยัง สวยอยู่นะครับเดิมๆนะครับไม่มีขาดนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามนะครับมาตามเบอร์นี้เลยนะครับติดต่อผมโดยตรงนะครับ หรือว่าอยากจะมาลองดูก่อนก็ได้นะครับ มาลองขับมาลองไถมาลองดันดูนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจก็ค่อยว่ากันนะครับ ใครที่สู้ได้เท่าไหร่นะครับหรือว่า ไม่ต้องการอุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับก็คุยกันได้นะครับ ไม่เอาอุปกรณ์ชิ้นไหนก็สามารถปรับราคาลงได้นะครับ หรือว่าต้องการเท่าไหร่ยังไงนะครับก็ โทรมานะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ